สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พิสูจน์ได้มั้ย พี่ชายแตงโมขอโพสต์บ้าง คำถามคาใจหลังตำรวจแถลงสรุปคดีน้อง พิสูจน์ได้มั้ยว่ามีร่องรอยคราบเลือดติดอยู่ พี่ชายแตงโมขอโพสต์บ้าง คำถามคาใจหลังฟังตำรวจแถลงสรุปคดีน้องสาวแตงโม แม้เมื่อวานนี้ ยี่สิบหก เมษายน หกห้า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะมีการแถลงข่าวสรุปคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีใจความว่าการเสียชีวิตของแตงโมเกิดจากความประมาทของคนบนเรือ ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไม่ใช่อุบัติเหตุหรือฆาตกรรม ซึ่งแตงโมเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ ส่วนเรื่องบาดแผลขนาดใหญ่ที่บริเวณต้นขานั้นสอดคล้องกับการปั่นของใบพัดเรือ และตอบไม่ได้ว่าแตงโมฉี่ท้ายเรือหรือไม่นั้น แต่ไม่วายยังมีประเด็นที่หลายคนยังคาใจอยู่ เช่นเดียวกับต่อยดายศพี่ชายแตงโมนิดายังมีคำถามคาใจอยู่ หลังจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาแถลงข่าวสรุปคดีของน้องสาว โดยต่อยดายศโพสต์ข้อความที่เกิดความสงสัยผ่านทางเฟซบุ๊กว่า เอาแค่ที่ผมสงสัยส่วนตัวของผมเอง ข้อเดียวก่อน ก่อนจะไปข้ออื่นๆ ถ้าเป็นใบพัดเรือแล้วพิสูจน์ได้ไหมครับว่ามีร่องรอยคราบเลือดติดอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ